เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตที่ดินส.ป.ก. 4-01 นะคะส.ป.ก.ประกาศยกเลิกจัดสรรที่ดินนอกเขต พร้อมเพิกถอนส.ป.ก. 4-01 พื้นที่ทับซ้อน รวมกว่า 1,060 แปลง 10,373 ไร่ใน 28 จังหวัด เราจะมาดูกันว่า 28 จังหวัดมีจังหวัดไหนบ้างนะคะ มีพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่หรือไม่ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้ออกแถลงการลงวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 เรื่องการแก้ไขปัญหาการทับซ้อนของพื้นที่ป่าไม้และเขตปฏิรูปที่ดินนะคะ โดยระบุว่าจากความคลาดเคลื่อนของแผนที่ เป็นผลให้ส.ป.ก.จังหวัดที่มีที่ดินของรัฐจำนวน 67 จังหวัดจัดที่ดินนอกเขตหรือคาบเกี่ยวแนวเขตปฏิรูปที่ดินกับหน่วยงานของรัฐอื่น ซึ่งส.ป.ก.ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเรื่อยมา บัดนี้ส.ป.ก.จังหวัด 28 จังหวัดนะคะ ซึ่งเพิกถอนส.ป.ก. 4-01 พื้นที่ทับซ้อน 10,373 ไร่ใน 28 จังหวัด ได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ ตาก แม่ฮ่องสอน สุโขทัย อุตรดิตถ์ กาญจนบุรี จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ลพบุรี สระแก้ว สุพรรณบุรี กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ยโสธร เลย สกลนคร หนองคาย อำนาจเจริญ อุดรธานี กระบี่ และภูเก็ตนะคะ ได้ดำเนินการยกเลิกการจัดที่ดินนอกเขต พร้อมเพิกถอนส.ป.ก. 4-01 เพื่อให้เกษตรกรไปขอรับการจัดสรรที่ดินกับหน่วยงานเจ้าของที่ดินต่อไปแล้วจำนวน 963 ราย 1,060 แปลง เนื้อที่ประมาณ 10,373 ไร่ ส่วนพื้นที่ใดที่มีการสำรวจรังวัดนอกเขต ก็ให้ส.ป.ก. จังหวัดยกเลิกผลการดำเนินการและเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องต่อไป ทั้งนี้ส.ป.ก. จะทยอยแจ้งผลการดำเนินการของส.ป.ก. จังหวัดแต่ละจังหวัดต่อไปเป็นระยะนะคะล่าสุดส.ป.ก. ประกาศยกเลิกจัดสรรที่ดินนอกเขต พร้อมเพิกถอนส.ป.ก. 4-01 พื้นที่ทับซ้อน รวม 1,060 แปลง 10,373 ไร่ใน 28 จังหวัด อัปเดต 24 พฤษภาคม 2567